Hello, I am Teacher May. Welcome to English class. ก่อนอื่นนะคะให้นักเรียนนะคะ open your student book on page eight ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า แปด นะคะ นักเรียนเปิดมาเจอหน้าที่ แปด แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะพบว่ามีรูปภาพและคำศัพท์อยู่ใช่ไหมลูก นักเรียนรู้ไหมคะว่าคำแต่ละคำนั้นอ่านว่าอย่างไร ถ้ายังไม่รู้นะคะ เราไปดูคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
Student's Book, Unit one, Lesson two. Exercise one. Listen, point, and repeat.
Coat. Put on. Finish. By car. By bus. By train.
เป็นยังไงบ้างคะคลิปวิดีโอ นักเรียนพอจะอ่านออกกันไหมเอ่ย ถ้ายังไม่แน่ใจนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ นักเรียนมาดูรูปแรกกันก่อนนะคะ รูปแรกเป็นรูปเสื้อโค้ทยาวๆเลยใช่ไหมคะ คำแรกก็อ่านว่า coat coat สะกดด้วยค่ะ C O A T coat คำที่สองค่ะ นักเรียนดูรูปภาพคนกำลังใส่เสื้อผ้าอยู่เลย ภาษาอังกฤษเรียกว่า put on put on P U T O N put on ก็แปลว่าสวมใส่ค่ะ ต่อไปนะคะ รูปที่สามเป็นรูปโรงเรียน นักเรียนสังเกตเวลานะคะ เป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง แสดงว่าต้องเป็นช่วงเวลาถูกต้องค่ะ ช่วงเวลาเลิกเรียนนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า finish finish F I N I S H finish ต่อไปค่ะ รูปที่สี่ by car by car B Y C A R by car แสดงว่าเป็นรถอะไรคะ รถยนต์ แสดงว่าโดยสารด้วยรถยนต์นะคะ ต่อไปรูปที่หกนะคะ เป็นรูปรถบัส by bus by bus B Y B U S แสดงว่าโดยสารด้วยรถเมล์หรือรถประจำทางนั่นเองนะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายนะคะ by train by train B Y T R A I N by train โดยสารด้วยรถไฟเก่งมากๆเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆกันไปแล้วนะคะ ให้นักเรียน open your workbook on page eight นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้า แปด ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ แปด ในหัวข้อที่ หนึ่ง นะคะ เรามาดูรูปทั้งหมดมี แปด รูปด้วยกัน รูปแรกก็คือรูปอะไรลูก รถไฟ รถไฟภาษาอังกฤษคือคำว่า train นะคะ ข้อที่ หนึ่ง นะคะ ต่อไปรูปที่ สอง ก็คือการใส่เสื้อผ้าสวมใส่ก็คือคำว่า put on ก็คือข้อที่ สอง นั่นเอง put on นะคะ ต่อไปรูปที่สามอ่าเป็นรูปใหม่ รูปอะไรลูก สังเกตดูซิ เป็นรูปเท้า มีกี่ข้างเอ่ย มีหนึ่งข้างใช่ไหมคะ ถ้ามีหนึ่งข้างเราจะเรียกว่า foot นั่นเองนะคะ คือข้อที่ สาม ต่อไปรูปที่ สี่ รูปอะไรเอ่ยอ่าเสื้อโค้ทก็คือคำว่า coat นั่นเองในข้อที่ สี่ ต่อไปเรามาดูรูปที่ ห้า นะคะ รูปที่ ห้า ก็คือรูปอ่าเลิกเรียนนั่นเอง เลิกเรียนก็คือคำว่า finish นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูรูปที่ หก รูปที่ หก ก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นักเรียนจะคุ้นๆเพราะว่าเคยเรียนผ่านมาแล้ว ประวัติศาสตร์เราจะพูดคำว่า history history ก็คือข้อที่ หก ตรงนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปรูปที่ เจ็ด รูปที่ เจ็ด ก็คือรูปรถเมล์นั่นเอง รถเมล์ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า bus bus นะคะในข้อที่ เจ็ด ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่ แปด เป็นรูปอะไรเอ่ย รูปรถยนต์รถเก๋งนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า car ก็คือข้อที่ แปด นั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูรูปทั้งหมด แปด รูปแล้วนะคะ แล้วพอจะแยกออกแล้วใช่ไหมลูกว่าเป็นรูปอะไรบ้าง จากนั้นให้นักเรียนนะคะนำคำศัพท์แต่ละคำเนี่ยแต่ละข้อนะคะนำมาใส่ในตารางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็จะได้ผลออกมาแบบนี้ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ แบบฝึกหัดพอทำได้อยู่ใช่ไหมคะ หวังว่านักเรียนจะมีความสุขกับการเรียนในวันนี้นะคะเด็กๆ Thank you for watching and see you in the next video clip. พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ Goodbye.